อ่านี่ไงงานมาแล้วงานต่อเนื่องนะครับกดตรงไหนตรงหน้าจอก็ได้นะปุ๊บ เอาไหนอะ โอเคคุณได้รับงานถัดไปแล้วนะครับ ตอนนี้งานนี้ก็ถึงที่หมายนะฮะ สวัสดีครับวันนี้วันที่สิบห้าเดือนสิงหาคมนะฮะเดี๋ยวไปดูกันว่า จะมีงานต่อเนื่องจริงหรือเปล่านะครับเดี๋ยวออกไปดูกันครับผม โอเค พร้อมรับงานแล้วครับในเวลานี้นะฮะ ทำภารกิจในเวลายามเช้าเสร็จเรียบร้อยนะ เจ็ดโมงกว่า เติมเครดิตก่อน ห้าสิบบาท เดี๋ยวนะเห็นอะไรแวบๆนะครับ เนี่ยเอ่อ งานต่อเนื่อง ใช้เวลาให้คุ้มค่านะ เอ่อนี่อย่างที่แจ้งมานะครับ เริ่มสิบห้าสิงหานะก็วันนี้แหละ อ่ะลุยเลยถ้างั้น เรียกหมุดก่อน ไม่มีปุ่มให้กด
มีกล่องมันดีอย่างนี้นี่เอง
ไอ้นี่ อืม ยังไม่มีปุ่มให้พักงาน แปลว่ายังไม่อัปเดตแน่เลย
งานอะไรอยู่
ข้าวมันก๋วยเตี๋ยว พัดละลินโฮม จริยา
ส่งเดอะโฮมป่ะ
จริยาจริยา พัดละลินโฮม กาแฟข้าวยำไก่แซ่บ ยังไม่อัปเดตอ่ะ แบบนี้ยังไม่มีงานต่อเนื่องหรอก กดยืนยันถึงร้านอาหารนะก็ยังไม่มีอะไรอัปเดตตรงหน้าแอปนะครับ เดี๋ยวต้องรอดูตอน ไปส่งนะฮะว่าจะมีอะไรขึ้นหรือเปล่า มา <laughs> ต้องอ่านชื่อด้วย <laughs>
ชื่อนะให้หนูอ่านชื่อ
อ้าวก็จะได้รู้ว่าจริงหรือเปล่าไง <laughs> โอเคอัปเดตเดินทางนะ มีอะไรอัปเดตมาไหมไม่มีนะครับ ไม่มีปุ่มให้พักงานหรือว่าอะไรใดๆทั้งสิ้น แปลว่ายังไม่เริ่มหรอกครับ หรือไม่ก็อาจจะเที่ยงเที่ยงนะฮะแอปอาจจะล่มอีก เออโอเคบอกลูกค้าก่อน กำลังไป มารอรับได้เลยอ่าเดี๋ยวเปิดแอปทิ้งไว้ตอนขี่นะดูที่จะมีงานอะไรเด้งไหม ลูกค้าว่ายังไงโอเคค่ะรออยู่แล้วมั้งอ่ะ สวัสดีครับข้าวมันก๋วยเตี๋ยวครับสักครู่นะครับ ขอบคุณครับทานให้อร่อยนะครับ ก็จบงานแรกนะ ก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับเดี๋ยวก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปในวันนี้นะฮะ อ้าวยืนยันตัวตนก่อน งานแรก เป็นกิจวัตรซะแล้วอืม มืดจัง ยืนยันตัวตนสำเร็จนะจบงานแรกโอเค เอครับตอนนี้เวลา เก้าโมงสิบห้านะมีปุ่มเพิ่มมาแล้วนะครับปุ่มพักงานนะ โอเคโอเค <laughs> เมื่อเช้าสองตัวแรก ไม่มีนี่เพิ่งมีมาปุ่มพักงานกดดูดิ อ๋อมันจะมีว่าให้ออฟไลน์เนาะ ออฟไลน์คือไม่มีงานเข้าอ่า โอเคโอเค
รับงานตัวแรกปุ๊บแล้วก็พักรับถ้าเราไปรับงานได้ไหม
ใช่ใช่ครับไปกดพักงานได้ อ่า โอเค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  ครัวธนโรจน์นะครับ ใช่แล้วครับผม ครับได้ครับ ตกใจหมดคิดว่าเอกสารแผ่นตะกี้ <laughs> ที่แท้เป็นลัง <laughs> ตกใจเลยเหรอ
อ๋อไม่ใช่
<laughs> ได้ได้ครับไม่เป็นไรครับ เป็นงานส่งของนะ เดี๋ยวกดพักรับงานก่อนเพราะว่าไปส่งไกล ออฟไลน์ อ่าโอเค
ไปถึง หมุดที่ปักแล้วก็ติดต่อเบอร์ที่ให้ไว้เลยได้
ได้ครับได้ครับอ่ามีรายละเอียดไหมครับที่ส่ง
อะไรคะ
มีมีรายละเอียดที่ส่งไหม
รายละเอียดที่ส่ง
อ่าใช่พอจะ
หมายถึง
ปลายทางพอมีรายละเอียดไหมฮะ
หนูส่งไปให้แล้วในมันจะมีที่หนูปักหมุดไว้อะค่ะ จะมีเบอร์ของคุณก๊อฟไว้
อ๋อ อ๋อคืออ๋อเดี๋ยวยืนยันการรับของ
เห็นไหมคะ
สักครู่นะฮะ เป็นล่มเก้าสิบเอ็ดทับหนึ่งใช่ไหม เซนเซนอินโนเวชั่น โอเค ยอดหนึ่งหกเจ็ดครับ ได้ได้ได้ครับได้เลยครับ เป็น คิว อาร์ code ได้เลย
เดี๋ยวพี่ถือเอกสารก่อน
ได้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 
เข้าบ้าน เดี๋ยวนี้ เข้าไป
หนึ่งหกเจ็ด สิบเอ็ดทับหนึ่ง เซนอินโนเวชั่นเป็นบริษัทใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อโอเค สิบเอ็ดทับหนึ่ง
หนูขอยอดอีกรอบค่ะพี่
หนึ่งหกเจ็ดอ๋อ <laughs> สแกนยังเมื่อกี้
หนึ่ง สแกนแล้วค่ะ
อ๋อหนึ่งหกเจ็ดนะครับ
นี่นะคะ
โอเคขอบคุณครับผมครับรอดู
ค่ะ
status นะครับโอเคครับ เดี๋ยวก่อนดีกว่าไม่ปิดดีกว่าเปิดไว้นั่นแหละเพราะว่าโทรศัพท์ก็อยู่ตรงนี้ตลอด โอเคไม่เป็นไร ตั้งรับอัตโนมัติด้วยเอาสิ โอเคครับผมสวัสดีครับ
ฮัลโหลพี่
ครับผม
อ๋ออยู่หน้าบ้านนี่เนี่ย
อ๋ออยู่นะอยู่หน้าบ้านใช่ไหมโอเคเดี๋ยวโอนให้ ไว้ที่เดิมข้างหมวกกันน็อกเลย ส่งเรียบร้อยนะฮะก็ไม่มีงานต่อเนื่องเข้ามานะฮะ โอเค ฐานะเฮ้ย อะไรแล้วเป็นอะไร เงินสด โอ้ทำไมยอดอ๋อรายได้วันนี้ เครดิตตัดยี่สิบสี่บาท ต้องเติมเครดิตก่อน ห้าสิบบาท โอเค ถึงจะเปิดได้ มันเลยทีนี้ <laughs> วันนี้สรุปว่าไม่สำเร็จนะฮะก็ เกือบจะได้อยู่แล้วนะฮะแต่ก็ ไม่ได้เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังนี่แหละครับงานตัวนี้ฮะ คือ ได้ งาน อ่า จาก ฉลองกรุงหนึ่งนะฮะไปส่งตรงลำมาทิวนะครับผม แล้วก็ ระหว่างขับรถไปนะครับ คือฝนมันตกนะผมก็เลยเอาโทรศัพท์เก็บไว้ในกระเป๋านะครับ ปรากฏว่ามีงานเข้ามานะ ตัวนี้ฮะอัพชาชานมนะฮะ ซอยฉลองกรุงยี่สิบสี่ขากลับนะครับ ปรากฏว่าไม่ได้กดรับก็กลายเป็นว่าเป็นงานยกเลิกนะ ก็น่าเสียดายครับเดี๋ยวติดตามกันใหม่วันพรุ่งนี้นะฮะ วันที่สิบหกนะฮะต้องเอาให้ได้ครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะฮะ ก็ให้ดูยอดกันก่อนนะ ดูงานยังค้างอยู่เลยครับฉลองกรุงหนึ่งนะฮะดูดูดูครับ คือ ได้ยอดเท่านี้เองครับวันนี้ พันสี่ร้อย ก็เจองานที่ เสียเวลาหลายหลายงานเลยนะ ก็ทำให้ได้ยอดแค่นี้ความจริงมันก็น่าจะได้เยอะกว่านี้เพราะว่า คือฝนมันตกตั้งแต่ตอนหัวค่ำเลยฮะก่อนมืดเลยครับประมาณ ก่อนหกโมงนะฝนตกตั้งแต่ตอนนั้นจนบัดนี้นะครับเกือบจะเที่ยงคืนแล้วยังไม่หยุดเลยนะ ตกแรงบ้างตกเบาบ้างสลับกันไปนะครับจนตอนนี้ก็ยัง ตกลินๆอยู่สลับกับตกแรงนะครับ นะดูงานค้างฮะ ในส่งในนะครับ อ่ารับศูนย์ส่งศูนย์ฮะ ก็ยังค้างกันอยู่นะ ก็สำหรับวันนี้ก็ พอหอมปากหอมคอนะครับเดี๋ยวเอาให้ได้ครับ ยังไงก็เอาให้ได้ต้องเอาคลิปมาให้ พี่ๆน้องๆได้รับชมกันว่าวิธีการวิ่งงาน งานต่อเนื่องมันเป็นยังไงนะวิ่งกันยังไงเอาให้เห็นชัดๆกันไปเลยนะก็วันนี้แค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวเอาให้ได้ครับโอเคติดตามกันนะครับผม ใช่ <laughs> ตัวแรกเลยวันนี้ <laughs> นั่งรอตั้งแต่เจ็ดโมงครึ่ง <laughs> อยู่ริมคลอง ตรงนั้นหน้าโรงเรียนนั้นนะ สตาร์ทงานแรกเลยวันนี้ เออ รอตั้งแต่เจ็ดโมงครึ่ง
ที่อยู่ในห้าสี่ด้วยไหม
<laughs> ใช่ใช่ใช่วนวนไปทั่วแหละ ก็ไหลไปเรื่อย อ๋อ เกกีหนึ่งหอสมปราการ หอในสุดขวามือ โอเคครับ กำลังไป เดี๋ยวนี้มันไลน์แมนมันมีงานแบดมาแล้วนะ <laughs> งานงานต่อเนื่องอ่ะหมายถึงว่าเรากดกดเดินทางปั๊บเขาจะยัดงานมาให้ บางตัวนะไม่ใช่ทุกตัว
ก็ดีนะ
จะก็ดีมันมันจะได้แบบคือปลายทางเรา ร้านใกล้ๆอ่ะเออก็ได้รับเลยประมาณนั้นส่งเสร็จก็รับเลย
จะได้เพิ่มด้วย
เมื่อวาน เมื่อวานพลาดไปตัวหนึ่ง <laughs> เสียดาย ไลน์แมนครับ ใช่ไหมฮะ ร้านมาลอง โอเค ขอบคุณครับผม อย่างนี้ใช่ไหม ไหนอะ ทำไมไม่ได้อะ พลาดเหรอมันขึ้นพลาดเหรอ เอ้าเมื่อกี้กดแล้วนะ ในของจานของจานเข้าแล้วเหรอ
ไม่ อันนี้อันเก่าผมแคปไว้
อ๋อ สองวันเต็มๆนะฮะที่ตามล่างานต่อเนื่อง แล้วก็สองวันเต็มๆที่ ขี่รถตากฝนนะฮะวันนี้สรุปว่ายังไง ก็ยังล่าไม่ได้นะฮะเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวตามล่าใหม่นะครับวันนี้ก็สรุปยอดกันคร่าวๆก่อนนะ ก็วิ่งตั้งแต่ประมาณแปดโมงนะ จบที่ประมาณสี่ทุ่มนะฮะยอดอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะโอ้โห เมื่อสักครู่นี้มันงานมันเงียบแล้วฮะพอเข้าบ้านปั๊บเนี่ยดูครับงานมันเด้งมาอีกแล้วนะ <laughs> หน้าจอขาววอกเลยผมก็เลยเข้าบ้านเลย นมมหาลัยส่งไหนเนี่ยโอ้ ช่างมันเถอะเข้าบ้านแล้วฮะก็เดี๋ยว ค่อยว่ากันใหม่พรุ่งนี้ครับก็เดี๋ยวตามล่ากันใหม่พรุ่งนี้เดี๋ยวตามล่ามาให้ได้เลยนะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ อ่านี่ไงงานมาแล้วงานต่อเนื่องนะครับกดตรงไหนตรงหน้าจอก็ได้นะปึ๊บ อ้าวไหนอะ โอเคคุณได้รับงานถัดไปแล้วนะครับ ทีนี้งานนี้ก็ถึงที่หมายนะฮะ เดี๋ยวโทรหาลูกค้าก่อนเออได้สักทีนะ ไหนอะไม่เห็นอ๋อนี่ไง เอ่อถ้าหาลูกค้ารายถัดไปก่อน อ๋อถ้ายังทำอะไรไม่ได้เนาะ สวัสดีครับไลน์แมนมาถึงแล้วครับผม
ได้ค่ะเดี๋ยวเดินลงไปค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ เก็บเงินหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดบาทกดดูรายละเอียดของงานถัดไปนะ ดูรายละเอียดอ๋อกดได้อย่างนี้ ไปรับตรงไหน โนบิชาตลาดบัญญัติทรัพย์นะส่งตรง
ครับผม
ร้านป้าเผาอ๋อส่งใกล้ๆตรงนั้นเนาะ
เอ่อมาได้เลยก็ได้ครับพี่ใกล้เสร็จแล้ว
หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดบาทครับพี่
ตอนนี้ตอนตอนนี้อยู่ไหนละ อ๋อโอเคครับมาได้เลยครับผม
เดี๋ยวต้องโทร
ขอบคุณมากครับพี่สวัสดีครับ
อ้าวหรือมีแบบบัตรผ่านเข้ามาได้ไหมครับ อะไรนะ ต้องผ่านทำทำบัตรอ่ะลองลองโทรถามคนรถที่เคยเข้ามาได้ไหมครับ เราต้องต้อง
โอเคไป
ได้
กดจบงานถัดไปก่อนนะ ยืนยันการรับเงินแล้วนะฮะ โอเคงานถัดไปเข้าเราก็เดินทางไปยังงานถัดไปนะกดเดินทางฟึบ โนบิชาอยู่ตรงหัวมุมนะ โอเค let's go ไหนเอ่ยโนบิชา โนบิชาบัญญัติทรัพย์ ร้านอยู่ตรงไหน ไม่เคยมา โอเคมาถึงร้านค้าแล้วนะ ออเดอร์หนึ่งสองหกเก้าจ้า
อะไรนะคะ ชาเขียว
ส่งร้านป้าเผานะ ไม่ไกล มาถึงร้านป้าเผาแล้วนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูเมื่อสักครู่นี้นะฮะ ระยะทางที่เดินทางมารับที่ร้านนะ ก็ สามจุดหนึ่งสี่ กิโลนะ ส่ง หนึ่งจุด หนึ่งสาม กิโลนะ ก็ถือว่าไม่ไกลมาก แต่ว่ามันก็เกิน สาม กิโลเมตรเนาะ ถ้าไกลกว่านี้ก็คงไม่ไหว ร้อยห้าสิบบาทครับ รอนานไหม
อะไร
ไม่นานใช่ไหมโอเค
ร้อยร้อยเท่าไหร่นะคะ
ร้อยห้าสิบ ขอบคุณครับผม เค เอฟ ซี โรบินสัน ในที่สุดก็ตามหาจนเจอนะฮะ งานต่อเนื่องนะฮะ ยังไงก็ช่วยฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะฮะ กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปหน้าก็จะอธิบายรายละเอียดให้เยอะกว่านี้นะ เดี๋ยวจะวิ่งกันเต็มๆ ก็ตอนนี้คือแบบ คลิปนี้นะก็แบบ ไม่ได้ตั้งรับอัตโนมัติก็คือให้เด้งเข้ามาก่อนนะ ถึงจะกดรับ เดี๋ยวต่อไปจะอธิบายคลิปที่ รับงานอัตโนมัตินะฮะ ถ้าไม่รับอัตโนมัติเนี่ยมันจะขึ้น Line Man Line Man นะ เนี่ยคือเราต้องกดเอาเองนะครับผม โอเคครับ ขอบคุณและก็สวัสดีครับผม